สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็ได้มาเดิน ข้าว เป็นข้าวเหนียวนะครับพันกข6นะครับผม วันนี้มาเดินตรวจตราดูนะครับ โรคและแมลงนะครับผมเราก็ได้เจอปัญหานะครับอย่างหนึ่งนะครับก็คือเจอ โรคนะครับเป็นเชื้อรานะครับผมไม่ใช่แบคทีเรียนะครับผมตัวนี้จะเป็นโรคเชื้อรานะครับที่ เรียกกันติดปากนะครับ เป็นเชื้อราหลุมนะครับผมเชื้อราหลุมนะครับก็จะทำลาย ข้าวนะครับให้เกิดความเสียหายนะครับผม ทั้งข้าวเล็กนะครับและก็ข้าวที่ตอนกำลังจะ ใกล้จะ ตั้งท้องนะครับผมคือช่วงนี้ให้ใช้สารนะครับเป็น สารเคมีนะครับหรือสาร ชีวพันธุ์ก็ได้นะครับเพื่อควบคุมโรคนะครับผม นี่ครับผมจะดูรอยโรคนะครับก็จะมีเป็นใบ นะครับเป็นใบไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ บางส่วนก็เกิดจากการขาดธาตุอาหารด้วยนะครับผมนี่ครับผม ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม